สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านกันด้วยนะก็อยู่กับผม PP Game Channel นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกมใหม่นะฮะ ก็เป็นเกม 7 วันนะครับผม 7 Day ให้เรากดแตะไป เดี๋ยวสักครู่นะแป๊บหนึ่ง จะได้ง่ายๆเราใช้ตัวนี้ดีกว่า แตะ เกมนี้เป็นเนื้อเรื่อง เปิดฉาก การซักถามของแครอน หนาวจัง ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย คือวันนี้วันที่0เหรอ คือมันต้องเริ่มยังไงอะครับ ผมงงอะ เดี๋ยว ผมลดเสียงพวกนี้ก่อนนะฮะ นั่นคือความฝัน ห้องซักถาม ของทุกที่ นายเป็นใคร ฉันไม่รู้ว่านายเป็นใคร แต่บอกฉันหน่อยว่า มันเกิดอะไรขึ้น อ๋อ ให้ตอบ โต้นะฮะ เป็นเกมตอบโต้นะครับ ชื่อของฉันชื่อแครอน ผู้นำทางแห่งคนตาย ยินดีต้อนรับสู่ความฝันครั้งสุดท้าย บนเส้นแบ่งระหว่างความเป็นและความตาย นายกำลังพูดบ้าอะไร ผู้นำทางแห่งคนตาย ฟัง นี่มันมุกตลกอะไร เดี๋ยวเราลองตอบแบบนี้ไป เธอตายแล้ว เขาหมายถึงเรานะครับ เขาหมายถึงเราว่า เราอะตายแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะ มันก็มีช้อยให้เลือกว่า แล้วไง ฉันต้องทำอะไรกับมันหรือไง ถ้าฉันตายแล้วฉันจะพูดอยู่ได้ไง เราก็ต้องตอบไปว่า ถ้าฉันตายแล้วฉันจะพูดอยู่ ได้ไง เธอยังไม่รู้เธอยังไม่รับรู้ตอนนี้หรอก ยังไม่ถึงเวลา เธอเพิ่งขึ้นมาจากแม่น้ำแห่ง การลืมเลือนของเธอไหม คงงั้นช่างเถอะ เหรอ มันฟังดูเหมือนเนื้อเรื่องในหนังสือแฟนตาซี หรือหนังสืออะไรสักอย่าง คงงั้นช่างเถอะนะ ดูว่าเธอยังคงสงสัย ขอฉันถามอะไรสักอย่างหน่อย ชื่อของเธอจำมันได้ไหม จะมีช้อยบอกว่า โอ้ เอ้ย มันจะมีช้อยอยู่2ช้อยนะ ช้อยแรกก็คือ โอ้ไม่เอาน่า เข้าประเด็นสักทีเถอะ โถ่เอ้ย วันนี้เพิ่งวันที่0อยู่เลยนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่ซื้อ เธอกำลังทำอะไรอยู่ ก่อนที่ จะมานี่ อะไรเล็กๆน้อยๆก็ได้ ฉัน จำอะไรไม่ได้เลย เฮ้ย อะไรวะนาย นายทำอะไรกับหัวฉัน นายใช่ไหม ฉันจำอะไรไม่ได้เลย ให้ฉันอธิบายก่อน ชื่อของเธอคือ คิเรล ความตาย แม่น้ำแห่งการลืมเลือน และชื่อของฉันก็จะแล้ว แล้วไง โถ่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกับฉัน อาจจะดูงงๆหน่อยนะครับผม มันน่าจะเป็นเกมใหม่แหละ 7 Day นะฮะ ตอนนี้เธออยู่ในขั้น ขอบเหวแห่งความตาย เธอจะได้รับโอกาสในการฟื้นชีพ นี่มันยิ่งไร้สาระไปกันใหญ่แล้ว แล้วไง ว่าต่อเลย แปลว่าฉันเกิดได้เหรอ เดี๋ยวลองเลือกช้อยตัวนี้ดูนะฮะ หน้าที่ของฉันคือชี้ทางให้แก่ผู้ที่มีโอกาสคืนชีพ แต่แน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่นี้ เธอต้องทำภารกิจที่ฉันมอบให้ให้สำเร็จ แง่แหละ แง่แหละ ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ แล้วมันจำเป็นตรงไหนล่ะ ในการฟื้นคืนชีพ เธอต้องคู่ควรกับมัน บททอด มันต้องเขียนว่าทดดิ อันนี้มันเขียนว่าบททอดสอบ บททดสอบ ก็เพื่อจะดูว่าเธอคู่ควรหรือไม่ คีเรลได้ตอบกลับมาว่า งั้นมันก็เหมือนพวกการสอบใบขับขี่อะไรเนี่ย ทำนองนี้สินะ เยี่ยมจริง ฟังดูเหมือนสายรุ้งกับม้ายูนิคอร์น หึหึ เข้าใจเปรียบนี่ มีแค่นี้ที่อยากจะพูดใช่ไหม โอเค แต่ทำไมฉันถึงต้องอยากคืนชีพด้วยล่ะ แล้วนายจะได้อะไรถ้าฉันคืนชีพได้ ฉันไม่มีส่วนได้เสียอะไรหรอก กับสิ่งที่ฉันกำลังทำ นี่คือหน้าที่ของฉัน บางทีเธอ เอ้ย ทุย เฮ้ย มาเรื่อยๆเลย บางทีเธอควรหาเหตุผลที่จะคืนชีพมากกว่าจะมัวกังวลกับมัน เนื่องจากเธอไม่มีความทรงจำเธอคงไม่มีเหตุผลหรือแรงบันดาลใจที่จะคืนชีพสินะ ถ้าเธอไม่อยากเป็นคนตายที่เร่ร่อนไปมาในนรกภูมินี่ ไม่สามารถหาเหตุผลในการมีชีวิต เธอต้องให้ได้ว่าเธอคือใคร เธอต้องหาให้ได้ว่าเธอคือใคร เอาละ มาค้นหาเธอกันสิ คีเรล ยังไงล่ะ นายเพิ่งพูดว่าฉันไม่มีความทรงจำนะ เพราะคนฉลาด แค่ฉันผ่านแม่น้ำแห่งการลืมเลือนมาแล้วนะ แต่ฉันผ่านแม่น้ำลืมเลือน มาแล้วนะ เธอไม่จำเป็นต้อง มีความทรงจำ มันเกี่ยวกับการรับรู้ถึงตัวเองใน ระหว่างการทดสอบ โอ้ มันคงจะน่ากลัว เออใช่ รู้จักตัวเองเยี่ยมเลย คีเรลตอบไปว่า โอ้ มันคงจะน่ากลัวมาก เอาล่ะ ฉันจะถามคำถามกับเธอ ตอบตามที่เธอต้องการ แล้วถ้าตอบผิดล่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูก การที่เธอตอบคำถามนั้น การที่เธอตอบคำถามฉัน เธอจะค้นพบตัวเองมากขึ้น เหมือนพวก20คำถามอะนะ นายกำลังพูดว่า คำตอบของฉันจะบอกเกี่ยวกับตัวเองสินะ น่าจะอะไรประมาณนี้นะครับผม แต่ทำไมตรงวันที่มันยังศูนย์อยู่เลยอะ งั้นฉันคิดว่าฉันควรระวังคำตอบ อะไรประมาณนี้ ตอนนี้ คำถามเซตแรก คีเรล มีอะไรที่เธออยากรู้ในตอนนี้ไหม ฉันอยากรู้เกี่ยวกับครอบครัวของฉัน ฉันอยากรู้ ทำไมฉันถึงตาย แน่นอนว่าเธอต้องสงสัย มันแปลกที่ผู้หญิงอายุ เท่าเธอตาย โดยธรรมชาติโอกาสแทบจะเป็นศูนย์ อาจจะกล่าวได้ว่ามันเป็นอุบัติเหตุ หรือบางคนฆ่าเธอ เธอคิดว่ายังไงล่ะ อาจเป็นอุบัติเหตุ น่าจะ เป็นอุบัติเหตุแหละนะครับ เพราะว่า ไอ้คำถามที่แล้วอะ ไอ้อะไรน้ำตกแห่งความเลือนลืมอะลืมเลือนอะ นั่นแหละ น่าจะเกิดอุบัติเหตุจากตรงนั้นแหละ แครอนได้ตอบกลับมาว่า แม้กระทั่งอุบัติเหตุก็เกิดเพราะอะไรบางอย่างเธอเห็นไหม ทำไมเธอคิดว่าเป็นตัวเอง และทำไม ไม่เกิดอุบัติเหตุกับคนอื่นล่ะ บางที คนอาจทำให้มันเหมือนเป็นอุบัติเหตุ ฉันอาจไม่ระวังหรือไม่ก็โชคร้าย ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้นะครับผม ให้โหลดได้ใน Play Store นะฮะ พิมพ์ไปว่า 7 Day นะครับผม แครอนได้ตอบกลับมาว่า งั้นที่ที่เธออยู่ อาจเป็นอะไรที่ค่อนข้างโชคร้ายอย่างแน่นอน แล้วก็ สมุดอะไรเนี่ย สมุดอะไรอะ ดวงตา สีม่วง ตอนนี้มาดูจาก ที่เราได้สนทนากัน ฉันพูดได้เลยว่ายังมีอีกหลายสิ่ง ที่เธอยังไม่ทำไม่สำเร็จ ฉันเชื่อว่างานที่ค้างคาอยู่ จะต้องทำให้เธอพยายามอย่างหนัก ที่จะคืนชีพ ตอนนี้คำถามเซต2ลองจินตนาการว่ามีสัตว์ตัวเล็กๆอยู่ข้างหน้าเธอ เธอคิดว่าสัตว์นั้นคือตัวอะไร ฉันคิดว่าเป็นหมา นะครับ เอ้า เป็นรูปหมาเลยวะนะ <laughs> ทำไมหมาตัวนั้นมาอยู่หน้าเธอล่ะ อ้าว ตอบแบบนี้เหรอ <laughs> มันอาจอยากขย้ำฉันมั้ง ดีใจที่ฉันกลับมาบ้าน ดีใจที่ฉันกลับบ้านมั้ง เป็นหมาที่ดีจริงอะ แล้วเธอจะทำอะไรกับหมาล่ะ แน่นอน ว่าฉันต้องเกาพุงมัน ฉันคิดว่ามันต้องชอบแน่ๆ มันคงจะมีความสุขถ้าได้เจอเธออีกในอนาคต เออนี่ คีเรล เธอเป็นคนรักหมาหรือเปล่า งั้นเหรอ ขอบคุณที่ตอบคำถาม แล้วก็สมุดตัวเดิมนะครับ ฉันขอข้อสรุปนิดนึง ฉันเห็น ด้านที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวของเธอ นี่จะช่วยให้เธอเข้าใจ กับความสุขและความเจ็บปวดของ คนอื่น ตอนนี้คำถามเซตที่3 เธอจะได้คืนชีพ สิ่งที่เธออยากได้คืนชีพ สิ่งแรกเธอจะทำอะไร คืออะไร ตามหาคนที่ฆ่าฉัน พยายามใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อันนี้เพิ่งวันที่ 0อยู่เลยนะฮะ แต่ถ้า นี่เวลากี่โมงแล้วเนี่ย ทุ่มแล้วเหรอ แต่ถ้ากว่าจะถึงวันที่ 7 เดี๋ยว วันที่ 1 วันที่ 2 เดี๋ยวจะเอาเป็น EP ต่อไปแล้วกันนะฮะ สำหรับ EP นี้ก็น่าจะได้มาประมาณนี้ก่อนนะครับ ความสุข อะไรคือความสุขของเธอพูดถึง อะไรคือความสุขที่เธอพูดถึง ไม่รู้สิ คงแค่ใช้ชีวิตธรรมดา เหมือนคนทั่วๆไปมั้ง งั้นอะไรคือชีวิตธรรมดาของเธอ โอเคนะครับผมก็ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปเลยนะฮะ ส่วนเกมนี้เดี๋ยวผมจะทำแยก ทำเพลย์ลิงก์แยกกับ Free Fire นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องมีแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวเอาไว้ต่อ EP ต่อไปเลย บ๊ายบาย